มาออกมามุ่งมาท่าบอกเสือรถไม่ที่ว่าให้
เดี๋ยววันนี้จะให้ดูของดี
มาเห็นยังมาแรงผู้สั่งกับเขามา
นี่ ผลงานช่างอ่ะมา
สั่งกับ
โอ้
นี่น็อตตัวนี้ เตรียมเอานี่ใส่ดู
ได้กอด
เฟือง
จะสีได้
หนีนะเขา
มัด
ใส่น็อตยึดปั๊มมานะ
เขาว่าอะไร เขาเกิดหูจะว่าเขานี่
นี่เห็นไหมเนี่ย
ปัญญาอ่อนเขาหลอก
น็อตยึดปั๊มตัวนี้นะ
แล้ว
แล้วไอ้เฟืองตัวนี้ปั่นแล้วน็อตตัวนี้เนี่ย
ไอ้ดาไอ้ดาวนี่
งอ
บอกฟังผมแต่ผม
ถอดปั๊มออกไม่ได้ นี่
มันคือเป็น
ใส่น็อตเกินยาวมาเกิน
เป็นแต่อยู่ชลบุรีแต่เป็นแม่ดาวตาหลายเทื่อแล้วนำ
อืมนี่เราเลยตัดทิ้งนะครับ นี่
มากอบแง่คือให้เขา
เกิดอะไรขึ้นทีนี้นะ
แม่ดาวหนีมาอยู่อุดรเนี่ย
นะ
เออ
หนีน้ำเนี่ยนั่น
น็อตนี้ทะลุมา นี่เห็นไหมมันงอ
ลูกของหักขายหน่อย
ดู นี่
ของบ่แม่น
มันแกออกรถไฟ
นี่ลูกค้านี่เสีย จากที่จะได้ ทำปั๊มนะ
บ่ได้ขี้กันนั้นแต่ว่า
มาทั้งหมดเลย นี่
เก่งขนาด
แล้วไปใส่สายพานเขาแล้วก็งัด นี่
แจกแจกแจก
กิ้งนี่ปีนเกลียวมานะครับนะ
ว่าเขาจะแจกเป็นเรียนอยู่
มันลุ่งลุ่งดิ
นะ
มือแก๊ปกับหัวกับว่าระเบิดว่ามันมีแนวตัด
อันนี้ก็คือต้องให้ตกลงกับช่าง
แจกหัวปุ๊บ
นะให้รับผิดชอบนะครับ นี่เรามาลื้อให้ดูก่อนนะ ถ่ายวิดีโอเป็นวิดีโอไว้ แล้วไปเคาะฝาหน้าเขาแตกนะ ดู เดี๋ยวจะให้ดูอีก ฝาหน้านี่นะ เนี่ยเคาะ ไม่รู้เคาะทำไมนะ นี่แตกเลย นี่ เห็นไหม นะ ก็ฝากเอาไว้สำหรับช่างมือใหม่หรือ
มาที่แต่
รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ มันเสียเยอะนะ แทนที่เราจะได้เช็คปั๊มเช็คหัวฉีดเฉยๆนะ ไปเอามา ฝาหน้ารั่วนะ ฝาหน้ารั่วก็ทำให้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะ
ตัดตาขาย
น้ำมันเครื่องน้อยทำให้ชาร์ป
จะขายไปหน่อย
ทุกสูบติดชาร์ปติดนะ
รถได้ที่เอาเครื่องมาใส่
นะชาร์ปละลายนะครับ นี่รถมูลนิธิด้วยนะครับ
เครื่องมันแรงเลย
นี่เอามาเป็นวิดีโอให้ดู นะครับ ก็เดี๋ยวให้ไปคุยกันครับ คนที่จะรับผิดชอบอันนี้เราถ่ายเอาไว้ให้ดูให้ถอด
นี่มันของห่างหลายวะเนี่ย
นะถอดเอาไว้ให้ดู
อันก็คือเสียงเราก็ที่มาอยากตอนนั้น
นี่ยกเครื่องออกมาแล้วนะครับยกเครื่องออกมาแล้ว
ที่เก็บเอาไว้ได้เด้เพราะมันบอก
ฝากไว้สำหรับช่างมือใหม่ไม่รู้อย่า
เก็บเอาเก็บผมเก็บเอาโอ้มันเก็บ
นะครับ อย่าทำโดย พลการ อย่าทำโดยที่เราไม่มีความรู้นะครับ มันจะเสีย นะนี่ก็ลูกค้าก็
ลูกไก่กินพิซซ่า กินอะไร
นะไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ฝากเอาไว้เป็นบทเรียน เป็นเกร็ดความรู้
เครื่อง
นี่ก็จะได้ทำชาร์ปใหม่นะ ทำชาร์ป ทำชาร์ปใหม่ เกียร์
เด็ก
เกียร์ก้าน เกียร์ข้อ
หาคน
นะครับ แทนที่เราจะได้เช็คปั๊มเช็คหัวฉีดธรรมดาเราออกไม่ได้นะครับ
บ่มีไหว โอ้ยบ่มีไหว
โอเคก็ฝากกันด้วยนะครับ ใครที่ติดตามอู่ตะวันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กันเช่นเคยนะครับ สาระดีๆเรานำมาให้ประจำนะครับ ก่อนทำก็ต้องเลือกอู่เลือกช่างที่เราไว้ใจนะครับ
อย่างบ่อย่างบ่ติด
ครับ โอเค
แต่ว่า
สวัสดีครับ
บ่ตุ้มไปอีหยังอย่าเขา